กลับมาแล้วนะคะ ไม่ได้มาหลายวันเลย แม่อัดคลิปมาให้ตั้งหลายวันแล้วแต่เราไม่มีเวลาทำเลยนะคะ ส่วนวันนี้แม่ก็ไปวัดมานะคะ ก็เลยลงไปที่นาสาย เพราะบอกว่าไม่สบายเนาะ แม่หนูก็เลยลากเด็กๆมาด้วยนะคะ น่าจะกลัวว่าเวลาเป็นลมข้างทางจะได้มีคนไปหาหมอนะคะทุกคน <laughs> อันนี้แซวๆนะคะ แซวแม่ตัวเองก็สนุกดี ส่วนอันนี้คือตะกร้านะคะ ทุกคนที่แม่หนูเอาไว้ประมาณ2ตะกร้าใหญ่ๆนะคะ มันเริ่มแบบเขียวขจีขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ฝนก็รู้สึกว่าจะขาดช่วงแล้วมั้ง ก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ถามเนาะ เพราะว่าวิดีโอนี้มันส่งมาประมาณวันที่เท่าไหร่อะ วันที่ 16 หรือ 17 เนี่ยหนูไม่แน่ใจ หลายวันแล้วค่ะ แต่เราไม่มีเวลาทำเนาะ ส่วนหลานสาวกับหลานๆก็นี่แหละค่ะทุกคน แยกกันแทบไม่ออกว่าคนไหนหลานคนไหนเหลนนะคะทุกคน <laughs> ยอมรับว่าที่บ้านมีลูกเร็วนะคะ มันก็เลยแยกกัน แยกแบบแยกลำบากอะ่ะ ก็พูดง่ายๆคือรุ่นหนูคือมีลูกกันครบทุกคนแล้วอะ่ะ ส่วนรุ่นเหลนรุ่นหลานก็น่าจะมีละมั้ง ญาติๆคนอื่นนะ แต่ครอบครัวหนูก็แต่งไปแล้ว2นะคะ ก็เหลืออีก2ก็เหลือหนูกับน้องชาย ส่วนสาวๆก็นี่ค่ะทุกคนหลังจากขึ้นมาจากนาใช่ไหมคะ มาที่เถียงหลังจากนั้นก็ตำข้าวปุ้นค่ะทุกคนตำข้าวปุ้น แล้วก็มานั่งกินกันแบบล้อมวงนะคะทุกคน แย้งกันกินอร่อยมาก แต่ถ้าตำกินคนเดียวไม่ค่อยอร่อยนะ หลังจากที่กินตำข้าวปุ้นกันเสร็จนะคะ แม่หนูก็คือ จะไปเอาหน่อไม้มา คือช่วงนี้เห็ดที่บ้านออกเยอะมาก โดยเฉพาะเห็ดละโงก แต่ตอนที่สมัยหนูอยู่ที่บ้านใช่ไหมทุกคน เห็ดละโงกอะโคตรหายากเลยนะ แต่คือตอนนี้มันขึ้นแบบเยอะๆมากอะมันมีคลิปที่แม่หนูไปหามาด้วยนะทุกคน ก่อนที่แม่หนูจะไปหาเห็ดนะคะ ก็คือมาหาหน่อไม้ที่ปลูกไว้ที่หลังบ้านนะคะทุกคน นี่ แม่หนูเรียกว่าหน่อไม้อะไร หน่อไม้เชียงไพรป่ะหรือหน่อไม้อะไรก็ไม่รู้ ก็คือเวลาอยากกินใช่ป่ะก็มาสับกิน แบบนี้สบายๆเลยนะคะ แต่หนูไม่ชอบตรงที่มันรกอะ่ะ ปลูกไว้ได้กินก็จริงนะ แต่ว่ามันรกอะ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบ แต่รู้เหมือนว่าแม่หนูจะแบบไอ้นั่นอะ่ะ จะไม่ให้มันกอใหญ่มากเกินไป เพราะว่า <laughs> แม่หนูอ่ะ วันวันหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่ามาเอาไปแกงกี่รอบนะทุกคน ดูต้นมันขึ้นสูงแล้วแต่แม่หนูก็ยังสับเอานะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มันขึ้นมาเยอะไง ถ้าขึ้นแบบเป็นตอไม้เยอะๆล่ะ มันจะมีงูมีเงี้ยวอะไรพวกนี้ทุกคนมันน่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นแม่หนูก็คือ ไปหักมาแกง ไปหามาแกงบ่อยๆนะคะ มันก็เลยกอไม่ค่อยใหญ่ ส่วนอันนี้ก็คือปอกเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยนะคะ แม่หนูก็เตรียมซอยนะคะทุกคน ซอยเตรียมไป ซอยแบบ เมื่อก่อนไม่เคยซอยแบบนี้นะ เมื่อก่อนจะสับเอานะคะ สับใส่มือชิบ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  แต่สมัยนี้น่าจะขี้เกียจกันมั้ง ก็เลยใช้วิธีซอยเอานะคะ เหมือนซอยส้มตำอะ แต่ถ้าเส้นประมาณนี้มันไม่ค่อยอร่อย มันต้องใหญ่กว่านี้นิดนึง เวลาเราสับใช่ปะ เส้นมันจะไม่เสมอกันอะ แบบนั้นมันจะอร่อยมากเลย หนูชอบแบบนั้นมากกว่า แต่แม่หนูก็ซอยกว่าจะเสร็จก็ใช้เวลานานนะคะ นี่ หลังจากซอยเสร็จก็ได้กะละมังหนึ่งนะคะทุกคน ที่ครัวบ้านหนูก็เนี่ยค่ะ ที่แม่บอกว่าเวลาซื้อขาตั้งกล้องมาใช่ป่ะ แล้วมันตั้งไม่ได้เพราะว่ามันสะเทือนแล้วมันก็ล้มใช่ไหม แต่ของเราที่ซื้อไปนี่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหม ก็ต้องรอลุ้นดูประมาณเดือน 8 นะคะ ว่าถ้าใช้ได้ก็คงได้ ดูดิ ถ้านั่งแบบเดินสะเทือนไปนิดนึงก็กล้องก็สั่นจุบๆๆเลยนะคะทุกคน ส่วนหลานๆก็เหมือนจะมาช่วยหรือว่า <laughs> มากวนก็ไม่รู้นะคะ แต่หลังจากนั้นแม่หนูก็แกงเสร็จ น่าอร่อยมาก นี่ค่ะ กำลังแกงเดือดปุดๆเลย ดูเลยดูเลย หม้อมาเริ่มเทิ่มนะคะ แกงไว้เยอะๆก็เอาไว้ให้ลูกหลานเนี่ยแหละค่ะ เวลามาถ้าหิวก็ให้กินอะไรประมาณเนี้ย คนแก่อยู่บ้านกัน เพราะว่าเด็กๆก็มาหาเงินกันหมดแล้ว ก็เหลือก็แค่เหลนๆแถวๆบ้านนะคะ ก็มานั่งกินกันเยอะๆก็สนุกดี เดี๋ยวแม่หนูแกงเสร็จนี่ทุกคน แกงเสร็จแล้ว ใส่เห็ดละโงก อันนี้ก็คือปลานะคะ ปลาขาวปิ้งทอดอะไรพวกนี้น่ะ มีผักขะเม็กด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีแจ่วนะคะ สรุปว่าคือน่ากินนะคะ แต่หนูไม่ชอบเห็ดละโงกอะ ไม่รู้เป็นไง ตั้งแต่เด็กเคยกินครั้งหนึ่งมั้ง แล้วก็ไม่เคยกินอีกเลย กับเห็ดเผาะอะ เคยกินครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่เคยกินเลย <laughs> แต่หนูชอบกินเห็ดปวกกับเห็ดขาวมาก วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ แต่มันยังมีคลิปวิดีโออีกเยอะเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแม่ส่งมาให้หลายวันติดแล้ว แต่เราไม่ได้ลงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ลงนะ เราทำไม่ทัน เพราะว่าไม่ว่าง ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวมีพี่มาดูปลวกนะคะ ปลวกขึ้นบ้าน ส่วนวันนี้ก็สวัสดีนะคะ เอาไว้เจอกันวันหลังนะ บ๊ายบาย